ผมเนี่ยสอนวิชาคอมพิวเตอร์วิธีการคำนวณ แล้วก็จะมีสอนการงานอาชีพ ศิลปะ ดนตรี พละศึกษาสุขศึกษาครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับ สอนเยอะนิดหนึ่งผมก็เลยเอาตัวเนี้ยครับไปขยายผล แล้วก็ไปให้เด็กได้เรียนรู้ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายคำสันแน่นกรครับ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนป่าแดงหนองโฮหนองต่อหนนไทย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งครับ สำนักงานเขตพื้นที่เขามีประชาสัมพันธ์ครับอ่าพอดีก็มีพื้นฐานครับ ในส่วนของพื้นฐานฐานด้านเว็บไซต์พอมีครับ ผมเนี่ยสอนวิชาคอมพิวเตอร์วิธีการคำนวณ แล้วก็จะมีสอนการงานอาชีพ ศิลปะ ดนตรี พละศึกษาสุขศึกษาครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับ สอนเยอะนิดหนึ่งผมก็เลยเอาตัวเนี้ยครับไปขยายผล แล้วก็ไปให้เด็กได้เรียนรู้ ผมได้เป็นวิทยากรในส่วนของพื้นที่เครือข่ายแล้วก็ต่างจังหวัด ก็เลยเอาตัวเนี้ยขุนช้าง.ไทยเนี่ยไปเผยแพร่ไปให้เด็กได้เรียนรู้ด้วย ตอนนี้ผมทำเฉพาะม หนึ่ง ต่อไปผมก็จะทำในส่วนของเนื้อหาม สอง แล้วก็ม สาม แล้วก็เนื้อหาอย่างอื่นที่ให้สอดคล้องกับโครงการ รวมไปถึงว่าเอาเนื้อหาที่เป็นรายวิชาอื่น เช่นพวกศิลปะ อ่า การงานอาชีพครับมาไว้ตรงนี้ การเรียนการสอนผมเลยประมาณนี้ครับ ใช่ครับ เวลาสอบแล้วก็ทำกิจกรรมก็จะให้เข้าเว็บ หรือว่าเป็น Google Form ครับ หรือว่าถ้าใช้โทรศัพท์โรงเรียนมี Google Workspace ครับ ก็จะมีเมลของโรงเรียน ผมก็จะเจนให้สามารถส่งได้เลยครับ มีแน่นอนครับ ผมไม่สามารถทำให้ได้ โดยเฉพาะพวกวิชาอื่นเนี่ยที่ผมไม่ถนัดครับ พวกศิลปะ พวกการงานอาชีพ อ่า ดนตรีพวกนี้ครับ ก็ต้องอาศัยแหล่งข้อมูลอื่นๆครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโครงการแล้วก็มูลนิธิที่จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ให้ผมได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ อยากจะเชิญชวนนะครับ คุณครูที่มีโอกาสเข้ามาอบรมเพื่อที่จะได้ทำเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ก็ประชาสัมพันธ์ครับ